สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มสี่สิบห้าท่านก็จะได้ประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้แน่นอนครับพี่หมอ Doctor Car เป็นช่างซ่อมรถมาสามสิบกว่าปีครับออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับรถยนต์นั้นก็เป็นปัจจัยที่ห้านะครับเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวเวลาที่ท่านเอารถเข้าไปซ่อมก็จะจิตตกอยู่เหมือนกันครับนะครับเดี๋ยวนี้ค่าตัวช่างนั้นแพงครับนะครับแล้วก็กระแสข่าวมาว่าปีหน้าราคาค่าตัวช่างจะขึ้นอีกนะครับต้องบอกว่าท่านต้องดูแลรถของท่านอย่างดีนะครับถ้าท่านไม่ดูแลรถของท่านรับรองว่าเวลาเสียนั้นลามปามไปแน่นอนนะครับหัดสังเกตครับเวลาที่ขับรถไปมีอาการกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กหรือว่าเครื่องสะดุดดับเร่งไม่ออกอะไรพวกนี้ต้องรีบเข้าไปตรวจเช็คนะครับไม่งั้นจะลามปามทำให้เสียหายและเสียตังค์เยอะจริงๆครับเวลาที่ท่านเอารถเข้าไปซ่อมท่านไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณนั้นเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับเพราะว่าท่านชมรายการ Doctor Car นี่แหละครับเอาละครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car ก็จะอัดแน่นด้วยนวัตกรรมยานยนต์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ครับกระแสมาแรงมากสำหรับรถที่เปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าใช้มากๆครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวพบกับพี่หมอ Doctor Car ในเบรกหน้าครับ มาแล้วครับมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ในช่วงที่สองของรายการครับนะครับรายการ Doctor Car ก็มีในเรื่องของนวัตกรรมยานยนต์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องเอามากระตุ้นกระแสในเรื่องของโลกยานยนต์ในเมืองไทยเลยครับนะครับมาคุยกันกับค่ายนี้ครับมาอีกแล้วครับ Great Wall Motor ครับเมื่อคราวที่แล้วรายการ Doctor Car เอาตัวพี่ใหญ่เข้ามาครับก็คือตัวแท้งห้าศูนย์ศูนย์ครับแต่ตัวนี้ครับมาเปิดที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็คือตัวน้องของเขานั่นแหละครับแท้งสามศูนย์ศูนย์ เอช อี วี ครับที่ใช้เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนครับแต่มีไฮบริดเข้ามาช่วยด้วยครับเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางเทคโนโลยีเป็นอย่างไรและล้ำแค่ไหนไปชมพร้อมๆกับพี่หมอ Doctor Car กันเลยดีกว่าครับ
Great Wall Motor เปิดตัวแท้งสามร้อยไฮบริดรถ เอส ยู วี ดีไซน์โดดเด่นไม่ซ้ำใคร แต่ยังคงเป็นเอกลักษณ์พร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย ใช้เดินทางได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง และการขับขี่แบบออฟโรด แท้งสามร้อย ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร พร้อมระบบเทอร์โบแปรผันให้กำลังสูงสุด องร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งร้อยหก แรงม้า และแรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด สองร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร ระบบเกียร์แบบ เก้า สปีด ที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการขับเคลื่อนที่หลากหลายของรถยนต์ไฮบริดโดยเฉพาะ นอกจากนั้นยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้สูงสุด เจ็ด รูปแบบ และยังมีระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระ Double Cross Arm ระบบกันสะเทือนหลังแบบ Multi-Link และดิสเบรกที่มีครีบระบายความร้อนทั้ง สี่ ล้อ เพื่อการยึดเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้น กระจังหน้าตัดขอบสีเงาดำที่รวมการจัดเรียงของไฟหน้าทรงกลม ตัด ดี อาร์ แอล ทรงเหลี่ยม บังโคลนขนาดใหญ่ บันไดข้างรับดีไซน์หลังแบบออฟโรด ยางอะไหล่ติดที่ประตูด้านท้าย พร้อมกล้องมองหลังที่ซ่อนอยู่บนฝาครอบยางอะไหล่ได้อย่างลงตัว ไฟหน้า Intelligent แอล อี ดี มาพร้อมการปิดเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปรับไฟต่ำไฟสูงอัตโนมัติ และฟังก์ชันหน่วงเวลาไฟส่องทางหลังดับเครื่อง พร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไฟท้ายเป็นแบบ Vertical แอล อี ดี การออกแบบภายในของแท้งสามร้อย เอช อี วี มาในสไตล์พรีเมียมออฟโรด เบาะหนัง Nappa เบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทาง มาพร้อมระบบนวดไฟฟ้า เบาะผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทาง หน้าจอมัลติมีเดียแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับความบันเทิงทั้ง Apple CarPlay Android Auto เอ็ม พี ไฟ และ Bluetooth หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้า และระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ ระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบออฟโรด ระบบล็อกเฟืองขับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบช่วยกลับรถในที่แคบ และนี่คือแท้งสามร้อย เอช อี วี รถ เอส ยู วี ที่มีดีไซน์โดดเด่นไม่ซ้ำใคร
นี่แหละครับคือตัวรุ่นน้องของตัวแท้งห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือตัวแท้งสามศูนย์ศูนย์ เอช อี วี เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางนี่แหละครับ สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร โอ้โห ก็ต้องบอกว่าแรงบิดนั้นขึ้นเขาทะเยอทะยานสบายสบายเลยครับนะครับ ก็จะมีให้เลือก สอง รุ่นไปทดลองขับกันได้เลยครับ กับค่าย Great Wall Motor ครับ เอาละครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่สำคัญในเชิงช่างนะครับ พี่หมอเป็นช่างซ่อมรถมา สามสิบ กว่าปีครับ ออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ ทางบ้านนั้นขับรถแล้วมีอาการต่างๆ เดือดร้อน โทรเข้ามาถามพี่หมอ เดี๋ยวพี่หมอตอบให้ครับ แต่ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ ใช้รถญี่ปุ่น รถยุโรป รถจีน รถอินเดีย รถเกาหลี รถอะไรก็แล้วแต่ อาการรถจะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าเรียกกันคนละอย่างไปครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าพี่หมอแนะนำในการตรวจเช็คอะไรบ้าง และซ่อมอะไรบ้าง ท่านใช้สูตรนี้เอาไปซ่อมรถของท่านได้เลยครับ
อยากสอบถามพี่หมอครับนิสสันอเมร่านะครับ
อ่ะตัวเออเมร่าครับนิสสันอเมร่าครับ
เอ่อเวลาออกตัวแล้วมันมันมันเหมือนออกตัวไปเนี่ยมันจะสะดุดสะดุดนะครับไม่ทราบว่าเป็นจากอะไรครับ
อืมใช้แก๊สด้วยไหมครับตัวนี้
ไม่ใช่แก๊สครับน้ำมันอย่างเดียวครับ
เป็นน้ำมันล้วนๆเลยแล้วพี่ใหญ่ไปเช็คอะไรมาบ้างหรือยังครับเบื้องต้น
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วมันก็ยัง
อ้าวเหรออ๋อแค่นั้นเองน้ำมัน
ออกมันจะสั่นๆหน่อยอ่ะ
ครับครับทีนี้
เวลาเวลารอบต้นๆแต่พอพอไปรอบยาวๆแล้วมันก็ปกติ
ไม่เป็นไร อ่าอ่าครับอันนี้คือเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปน้ำมันเกียร์นี่เปลี่ยนคือตามระยะกิโลถูกไหมฮะไม่ใช่เป็นเปลี่ยนเพราะว่าเกียร์กระตุก
ครับ ใช่ครับ
เปลี่ยนระยะตามระยะกิโลนะครับ
ครับ
อ่าทีนี้เบื้องต้นเลยมันก็ไม่น่าจะเป็นเกียร์หรอกครับถ้าเกิดว่าเครื่องเวลาจอดแล้วมีอาการสั่นด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องดูอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของหัวเทียนก่อนตอนนี้วิ่งไปน่าจะเกือบ
อ๋อ
สองแสน โลแล้วมั้งนะ นะ
ครับประมาณประมาณสองแสนกว่าแล้วครับ
สองแสนกว่าแล้วด้วยอืมพี่หมอขอเช็คหัวเทียนก่อนเลยนะอันดับแรกเลยนะเอาเอางานง่ายๆก่อนถ้าดูรายการ
ครับ ครับ
Doctor Car เนี่ยก็คือเอาหัวเทียนก่อน
ครับ
นะฮะหัวเทียนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนกันที่ประมาณ สองหมื่น กว่าโล สามหมื่น กว่าโลเนี่ยไม่เกินเนี้ยพี่ใหญ่เคยเปลี่ยนมาประมาณนี้กิโลเกินไหม หรือว่ายาวเลยลืมเลย
เคยเคย เออก็ลืมไปแล้วล่ะครับ
<laughs> ลืมเลยมา
แต่เคยตอนนั้นที่ที่ตอนนั้นเคยเคยเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้ไปคอยคอยไฟคอยไฟเปลี่ยนไปครับแล้วเขาก็เลยเปลี่ยน
ยังไง อ่าอ่า ครับถ้าคอยเสียแล้ว อ่าถ้าคอย
ช่างเขาก็เลยเปลี่ยนแบบนี้ให้เลย
ครับ ถ้าคอยเคยเสียแล้วก็แสดงว่าหัวเทียนนั้น ก็มีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพหรือว่า เสียได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวอันนี้อันนี้ก็ขอขอไปเรื่องของหัวเทียนก่อนนะฮะหัวเทียนไปดูเขี้ยวก่อนว่ามันสึกเยอะไหมถ้าสึกเยอะ
อ๋อ ครับ ครับครับ ครับ
เนี่ยมันมีผลมหาศาล กับเครื่องยนต์เลยครับมีผลเสียนะฮะมีผลเสียหนึ่งกินน้ำมันเชื้อเพลิงแน่นอนสองกำลัง
อ๋อ
แรงม้าลดลงไปแน่นอนอันที่สามก็คือเรื่องของอัตราการเร่งนะครับตรงนี้มันจะสะดุดนะครับอันนี้คือเรื่องของหัวเทียนก่อนนะฮะ
ครับ ครับผมครับผม
ถ้าเกิดว่า ไม่เคยเปลี่ยนเกิน สามหมื่น กิโลไปแล้วพี่หมอขอหนึ่งชุดครับ นะฮะถ้าขับแล้วยังไม่หายก็ขอเรื่องปลั๊กหัวเทียนกับปลั๊กคอยอีกอย่างหนึ่งแต่อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะครับอันนี้อันนี้บอกเผื่อไว้นะบอกเผื่อไว้
ครับ ครับ ครับผมครับผม
นะฮะก็คือปลั๊กคอยปลั๊กหัวเทียนเนี่ย เราอาจจะใช้สูตรของพี่หมอโดยใช้เทปพันสายไฟอ่ะพันนะฮะที่ปลั๊กคอยปลั๊กหัวเทียน
อ๋อ ครับ
อ่าทั้งสี่หัวเลยทั้งสี่ปลั๊กเลยนะครับอาการถ้าเปลี่ยนหัวเทียนแล้วยังไม่หายนะ
อ๋อครับผม
ถ้าเปลี่ยนหัวเทียนหายก็คือจบไม่ต้องไปพัน
ครับ ครับ
ถ้าเปลี่ยนแล้วยังไม่หายก็ขึ้นมาอีก step หนึ่งก็คือพันปลั๊กคอยปลั๊กหัวเทียนให้พี่หมอหน่อยเพื่อที่จะป้องกันไฟมันลงกาวเพราะว่าพี่ใหญ่เปลี่ยนคอยจุดระเบิดมาแล้วนั่นคือการที่คอยจุดระเบิดเสีย นะครับมันมีโอกาสที่จะไปลงกาวกับปลั๊กปลั๊กคอยปลั๊กหัวเทียนได้
อืม ครับผมครับ
นะเอาเอาแค่นี้ก่อนเอาหัวเทียนก่อน
ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับพี่หมอครับ
เยี่ยมครับเป็นคำถามที่ดีครับขอบพระคุณครับพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ฮัลโหลครับพ่อหมอครับ
ครับสวัสดีครับโทรจากจังหวัดไหนครับ
จากสมุทรปราการครับ
จากสมุทรปราการเชิญครับ
ครับครับสอบถามพี่หมอหน่อยครับ
ครับ
เอ่อพอดีรถที่ใช้อยู่อะครับเป็นเบนซ์นะครับซี
อ่ะรุ่นไหนครับ
แอลเอ
ซี แอลเค
ซี แอล เอสองร้อยครับผม
ครับ ซี แอล เค
ครับ ซี แอล เอ ฮะ
อ๋อ จี แอล เอ โอเคครับ จี แอล เอ
ครับ
รถกึ่ง เอส ยูวี
C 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 นะครับ
ครับ ซี แอล เอ
อ่าครับเออพอดีน้ำยา
ครับ
coolant นะครับมัน
ครับ
มันมีการพร่องนะครับคราวเนี้ยมันก็จะมีไฟเตือนมาว่าให้
ครับ อ่า
ให้เติมน้ำยา coolant เนี่ยคราวเนี้ยผมสามารถใช้น้ำยา
ครับ
coolant ยี่ห้อทั่วไปได้ไหมครับ
จริงๆมันมีเกรดของมันนะฮะ
ครับ
มันมีมันมีเกรดของมัน จริงแล้วก็ไม่อยากฮะไม่อยากครับเพราะว่ารถยังใหม่อยู่เลย
อ๋อ
กับตัวนี้เออ
ครับ เอ่อที่ผมดูมันจะมีสองสีอะครับตัวนี้มันต่างกันไหมครับ
ครับ จริงๆมันก็ต่างกันครับ
อ๋อ
เออต้องใช้สีของเขาเลยฮะตัวนี้จะเป็นสีออกฟ้าๆใช่ไหมฮะ
ต้องต้องใช้สีที่มา เอ่อตัวนี้ จะเป็นสีชมพูครับพี่หมอ
ชมพูชมพูเออต้องใช้ของเขา
ใช่ครับ
จริงๆแล้วก็ใช้ของเขาก็ดีเกรดมันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องของตัววาล์วน้ำวาล์วน้ำจะเป็นพวกเอ่อพวกระบบไฟอะครับปั๊มน้ำ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ครับ
พวกนี้มันมันมีผลครับมีผลก็อย่าเลยครับอย่าเลยฮะใช้ใช้สีเดียวกันดีกว่าใช้ของเขาดีกว่า
นะ ก็ใช้สีเดียวนะแล้วแล้วถ้าเราใช้เอ่อ
ฮะ
coolant ของพวกพวกยี่ห้อลองหน่อย
เกรดเกรดมันไม่ได้อะไรเกรดมันมันจะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เกรดจะได้หรือเปล่ามันต้องดูเกรดของเขาด้วยครับ เออ
อ๋อครับครับแต่ว่าถ้าถ้าใช้ตรงมันก็ดีกว่า
พี่หมอ รถรถเขารุ่นนี้หมดหมดหมดประกันยังหมดวารันตีสามปียัง
อ๋อถึงแล้วครับหมดแล้วครับผม
ถึงถึง ถึงแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออครับ อันนี้ควรควรจะใช้ของเขาดีกว่ามั้งพี่หมอว่า
อ๋อได้ครับผมได้ครับ
อืมเพราะว่ามันมันยังใหม่อยู่เลยกลัวมันเกรดมันไม่ได้พอเกรดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะฟ้องเป็นคูลแลนต์ขึ้นปัดเลย ตลอดเลย
อ๋อครับครับ
อ่าแล้วก็พวกพวกเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเสื่อมสภาพนะครับกลัวกลัวมันจะไปไปมีปฏิกิริยากับพวกเซ็นเซอร์พวกนี้ครับเพราะสมองมันไวมากครับสมองมันไวมาก
ครับ อ๋อ
นะครับ
แล้วผมสอบถามหน่อยครับเออสมมุติว่าถ้าเกิดฉุกเฉินเนี่ยพวกน้ำกลั่นเนี่ยเราสามารถเติมได้ไหมครับ
น้ำกลั่นเติมอะไรครับ
เอ่อแทนน้ำยา coolant นะครับสมมติสมมติว่าถ้าฉุกเฉินอะไรเงี้ย
ถ้าฉุกเฉินเหตุสุดวิสัยก็เติมได้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับตรงนั้นก็คงคงไม่ไม่ได้มีปัญหา
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ที่มันจะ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 จำเอาไว้ครับมาลบข้อมูลได้ฮะพวกนี้
ครับ
ฮะ
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับผม
นะ ได้ยินดีครับยินดีครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับประโยชน์ของการที่ท่านได้ชมรายการ Doctor Car ครับในเรื่องของประสบการณ์ของช่างซ่อมรถสามสิบกว่าปีพี่หมอ Doctor Car ถ่ายทอดให้หมดครับท่านเอาไปใช้กับรถของท่านได้เลยนะครับป้องกันก่อนรถเสียครับนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนอีกเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเบรกหน้าพี่หมอจัดเต็มให้ในเรื่องของประโยชน์เกี่ยวกับรถยนต์ครับพบกันในเบรกหน้าครับ โอ้โหความมาตรฐานของแบตเตอรี่ที่พี่หมอเลือกใช้นี่คือ เอฟ บี แบตเตอรี่ครับมาตรฐานแบบไหนต้องไปฟังจากท่านผู้บริหารของ เอฟ บี แบตเตอรี่กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเจ้ไรดักแจ็คเดอะไรเดอร์ครับผม และแน่นอนครับแฟนตัวจริง เอฟ บี อย่างผมเนี่ย พอมี product อะไรใหม่ๆของ เอฟ บี ออกมา ก็สนใจเป็นพิเศษครับ และคนที่ผมนัดไว้นี่ โอ้โห รับรองว่าตอบได้ดีตอบได้ตรงและตอบได้มันแน่นอนนะครับ ก็คือพี่หมอ Doctor Car นั่นเองนี่ เอาล่ะ วันนี้หาคำตอบกันดีกว่านะครับว่า เอฟ บี แบตเตอรี่รุ่น อี เอฟ บี มีความพิเศษอย่างไร แล้วเทคโนโลยีชื่อว่า Red Lead เนี่ยจะดีต่อรถในระบบ ไอ เอส เอส อย่างไรนะฮะ ทุกคนตามมาครับตามมา เอ้ยเอาละมาถึงซักทีนี่ ยกโชว์มาก่อนเลย สงสัยมาตลอดทาง แบตเตอรี่รุ่น อี เอฟ บี เนี่ย ตกลงแล้วกับเครื่องยนต์ ไอ เอส เอส แล้วเทคโนโลยีชื่อว่า Red Lead อะไรยังไงต้องถามพี่หมอกันแล้วล่ะ พี่หมอ เอ้า เฮ้ย
โอ้ย
พี่หมอสวัสดีครับผม
ตายแล้วแจ็คถึงจะใส่แมสก็จำได้
แต่ นี่
ว่า
แต่เดี๋ยวก่อนนะพี่
ครับ
งงมากทำไมพี่บอยมาอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้บอย
มาเปลี่ยนแบตมาขอความรู้เรื่องเครื่องยนต์
มาเปลี่ยนแบบ
ไอ เอส เอส กับพี่หมอเขาด้วย
โอ้โห เดี๋ยวนะ ระดับพี่บอยต้องขอความรู้เรื่อง
โอ้เครื่องยนต์ต้องคนนี้
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องระบบกลไกเครื่องยนต์ก็ต้องพี่หมอ
คู่กัน คู่กันคู่กัน
ใช่คู่กันคู่กัน
คู่กันมากับแบตเตอรี่
แบตเตอรี่กับเครื่องยนต์เรื่อง
ไม่ต้องสืบเลยวันนี้
เรื่อง อี เอฟ บี แบตเตอรี่เนี่ยเลดเลดตัวเนี้ยต้องบอกว่าพี่ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแจ็ค
เหรอ
ถึงได้เลือกใช้ไง
เออ
แต่ถ้าจะอธิบายให้ชัดเจน นี่เลยต้องบอยเลย
พี่บอยครับงั้นอธิบายให้
ครับ
ว่า
ผมฟังหน่อย อี เอฟ บี กับ Red Lead เนี่ย ตกลงแล้วไปยังไงมายังไงถึงพัฒนาให้มีตัว Red Lead ขึ้นมาครับ
เลดเลดนะแจ็ค
อืม
เอาชื่อภาษาไทยง่ายๆ
ครับ
ตะกั่วแดง
โอ้โห
อ๋อ Red Lead ก็คือตะกั่วแดง
ใช่ก็คือมาจากการพัฒนาของบริษัท เอฟ บี Japan ที่ญี่ปุ่นก็คือบริษัทแม่ของ
อืม
เอฟ บี ที่เมืองไทย
อ๋อ
อื
เขาบอกว่าตะกั่วแดงตัวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษ
อืม
คือช่วยทำให้เนื้อแผ่นธาตุเนี่ยยึดติดกับโครงแผ่นธาตุได้แน่นขึ้น
อืม
ป้องกันปัญหาการหลุดร่วงของเนื้อแผ่นธาตุเพราะว่าระบบ อี เอฟ บี เนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ที่ต้องใช้งานหนักกับระบบ ไอ เอส เอส
ครับ
นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการจ่ายกระแสไฟฟ้า
ครับ
ตะกั่วแดงเนี่ยช่วยให้เรื่องของการจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้ smooth ได้นิ่มนวล
พี่หมอครับรถ ไอ เอส เอส เนี่ยถ้าเขี่ยชัดๆเลยคืออะไรรถ ไอ เอส เอส
โอ้ที่จริงแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ
ครับ
ยานยนต์เลยดีกว่า
อืม
นะในรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถจีนรถอินเดียรถเกาหลีมีหมดตอนนี้ที่เป็นระบบ
ครับอืม อืม
ไอ เอส เอส หรือ Start Stop
แต่ถ้ารถที่ใช้งานโดยปกติทั่วไปตอนนี้ ไอ เอส เอส คือกำลังมาเลย
ถูกต้อง
ใช่
การใช้งานกับแบตเตอรี่ที่เหมาะสมกับ ไอ เอส เอส มันมันเกี่ยวข้องกันยังไงฮะ
ก็คือระบบเครื่องยนต์ที่เป็น ไอ เอส เอส เนี่ย
อืม
มันพ่วงท้ายด้วยคำว่า start stop
อืม
เวลาเราขับรถไปเนี่ย
ครับ
นะครับเครื่องยนต์ดับเวลาเราเหยียบเบรก
อืม ครับ
กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะเป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้าในรถทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์
อ๋อ อ๋อ
วิทยุ
ฮะ
หรือระบบเกี่ยวกับไฟต่างๆแม้กระทั่งปัดน้ำฝนก็เหมือนกัน
อ๋อ
ในรถทั้งหมดเลยที่เป็น
ฮะ
option ระบบไฟฟ้า
ฮะ
โอ้และยุคยุคสมัยนี้เครื่องยนต์ใช้หัวฉีดไฟฟ้า
เออ โอ้โห
ใช้ระบบ Plug-in Hybrid ใช้ระบบที่เป็นไฟฟ้าทั้งคัน
นั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาเจ้าตะกั่วแดงถูกต้องไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
มันต้องมีแบตเตอรี่ที่เหมาะกับการใช้งานหนัก
ครับอืม
เพราะว่าเมื่อเครื่องยนต์ดับแล้วเวลาเราปล่อยเบรกเนี่ยเหยียบคันเร่งไปเนี่ย
อืม ครับ
เครื่องยนต์จะสตาร์ท
รถที่มี Start Stop
นะ ไอ เอสเอส
อ่า ไอ เอส เอสนั่นคืออินเตอร์
ต้อง เอฟ บี แบตเตอรี่
เท่านั้น
รุ่น อี เอฟ บี เท่านั้น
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 โอ้โห
อึดและทนพี่หมอ Doctor Car การันตี ชัวร์ครับเออ
นี่ งั้นผมขออนุญาตครับ นี่ครับส่งต่อแบตเตอรี่ เอฟ บี รุ่น อี เอฟ บี ให้กับรถ ไอ เอส เอส เย้ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างบอกแล้วว่าของเขาดีครับ
สุดยอดครับ
confirm
โอ้ได้บุญได้กุศลร่วมกันครับนะครับนี่คือรายการ Doctor Car ครับก็จะพบกับพี่หมอ Doctor Car ทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มสี่สิบห้ารับรองว่าท่านประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้แน่นอนนะครับเอาละครับวันนี้จัดเต็มด้วยคุณภาพนะครับท่านได้ประโยชน์ไปเต็มๆถ้าท่านชมรายการ Doctor Car ครับแต่ขาดไม่ได้เลยครับผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car มาสิบกว่าปีครับนะครับขอขอบคุณเสี่ยอ้ำครับ ซี แอล อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับขอบคุณ เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับเป็นบริษัทของคนไทยแท้ๆครับอยู่กับคนไทยมาเจ็ดสิบกว่าปีครับตอนนี้สามบวกสุด work กับสองบวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอบคุณ เอส ที Auto Part อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่าหมื่นชิ้นแล้วครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car เองครับตอนนี้เปลี่ยนที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันเปลี่ยนกับรถเบนซ์ทุกคันครับรถเบนซ์ใช้ได้รถยี่ห้ออื่นใช้ได้สบายเลยครับขอบคุณ Airstream Eco House ครับอิสระของนักท่องเที่ยวครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ได้เลยครับที่สุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดปากซอยแบริ่งหกสิบแปดครับขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับและท่านผู้ชมที่จะติดตามพี่หมอครับไม่ยากเลยครับพี่หมอจะมีไลฟ์สดครับทุกวันพุธสองทุ่มครับทาง Facebook Doctor Car ทาง YouTube Doctor Car Channel ทาง TikTok Doctor Car ทาง Instagram Doctor Car สองสาม และทางวิทยุขึ้น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ทุกวันเสาร์ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะครับอย่าลืมตรวจเช็ครถของท่านด้วยนะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มีฝนตกเยอะนะครับถ้ารถลุยน้ำเกินครึ่งล้ออย่าลุยครับท่านจอดดีกว่าหรือว่าหารถสูงๆวิ่งดีกว่านะครับด้วยความห่วงใยของรายการ Doctor Car ครับเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาจริงๆครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆขอให้ทุกท่านรถไม่พังไม่เสียนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ